Hello what's up guys กับผม JX Bonball นะครับ วันนี้อยู่ในเกม Modern Warship อีกแล้ว วันนี้อยู่กับเจ้าเรือไม่ใช่เรือดิ เป็นเครื่องบิน JAS 39 Gripen นะครับ Gripen นั่นเอง Gripen ของสวีเดนนะ ในรูปธงเขาเป็นของสวีเดน เจ้านี่มีความคล่องตัวในการเลี้ยวมากเลยนะฮะ แล้วก็เป็นลำที่เล็กแล้วก็โฉบเฉี่ยวเฉี่ยวโฉบมากเลย แล้วก็ห้องนักบินที่เราจะเห็นเนี่ยก็คือความใสสะอาดของห้องนักบินเนี่ย กระจกใสมากทำให้เราเห็นห้องนักบินชัดแจ๋วเลย โคตรเท่ครับดูดิ เฮ้เค เอ๊ดูห้องว้าวกับห้องนักบินมากเลย แต่เกมนี้แม่งไม่มีพลขับ แล้ว พวงมาลัยอยู่ไหนวะ <laughs> ห้องนักบินมีไม่มีพวงมาลัยยังไงวะเนี่ย โอเคสำหรับเจ้านี่นะฮะ จะต้องเติม 569 บาท ถ้าเป็น Android นะ iOS ก็จะถูกกว่าหน่อย นะครับก็โอ้โหดูไอพ่นดิทำมาดีมากเลยดูการแบบ นะเขาเรียกว่าอะไรนะ เกิดการเลี้ยวให้เกิด ประจุนะฮะไอออน <laughs> กูนี้โง่จริงๆเลยเกมเนี่ย นะแล้วก็ดูความโฉบเฉี่ยวของการบินนะโห คล่องตัวอย่าบอกใคร โคตรเท่ฮะ สวย สวยงามมากนะฮะลำนี้โอเคมาว่ากันต่อสำหรับ status ของเจ้านี่นะฮะ Gripen นะ เจ้า JAS 39 Gripen เจ้านี่จริงๆก็ฉายาไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรแต่มันบอกได้เลยว่ามันเป็นเรือที่มันเป็นเครื่องบินที่ดีนะมันเรืออีกแล้วลิ้นเป็นไรวะเนี่ย <laughs> status ของมันเนี่ยเลือดอยู่ที่ 7,930 นะฮะ บินได้อัตราความเร็วต่ำสุด 25.27 นอตนะฮะก็คือเรา slow อย่างนี้นะฮะ แต่เมื่อเรากด After Burner ได้ที่ 111.19 นะฮะทำให้การเร่งความเร็วเนี่ย จะอยู่ที่มากสุดอยู่ที่ 111.19 เมื่อ After Burner แล้วก็คงที่อยู่ที่ 88.44 นะฮะ เรดาร์ของมัน 8 กิโลนะ ก็ทั่วไปของเครื่องบินนะฮะ Mobility หรือว่าความคล่องตัวดูการคล่องตัวแบบเบรกเลี้ยวปุ๊บศัตรูอยู่ข้างหน้ายิงโอ้ อย่างนี้นะฮะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 117 เอาง่ายๆว่าเลี้ยวง่ายแน่นอน มีฝูงหนึ่งมี 3 ลำนะฮะ มีทั้งหมด 15 ชุด 15 ฝูงบิน cooldown 30 วิฮะไม่มีการเปลี่ยนแปลง สำหรับอาวุธของ Gripen นะครับ เดี๋ยวเราจะส่องให้เห็นเลยนะฮะ อันแรกเป็นปืนกล ยิงจากไหนวะ อ๋อ เรายิงจากตรงนี้ รูเล็กๆใต้คนขับ อันที่ 2 เป็นจรวด IRIS-T นะฮะสำหรับ IRIS-T เป็นจรวดยิง Air to Air นะครับ เป็นไง ติดด้านข้างเครื่องบิน โอ้ทั้งต่อต้านอากาศยานทั้งยิงได้เท่เลยสำหรับเจ้านี่นะฮะไงเสียงไอพ่นก็สวยด้วย ต่อมาเป็นจรวดลูกที่ 3 นะฮะ RBS 15F สำหรับ RBS 15F ก็จะเป็นลูกสีดำหัวสีดำ2ลูกนี้นะฮะ ด้านซ้ายด้านขวานั่นเอง ต่อมาเป็นจรวด missile หัวน้ำเงินนะ เจ้า KEPD 350 ลูกใหญ่ใช้เล่นนะฮะสำหรับเจ้านี่ หัวแอบมีติดอะไรที่หัวด้วยก็ไม่รู้นะฮะ โคตรเท่เลยฮะ เหมือนเครื่องบินเหมือนโดรนเลย ลูกที่ 5 หัวแดงๆ ขีดแดงๆ นี่นะฮะ ก็คือ BK90 เจ้านี่ burst ละ 10,000 นะ แต่อาจจะมีการปรับเปลี่ยนนะฮะ ต้องไปรอดูหน้าเกม และอันสุดท้ายนะฮะ เป็นระเบิด MK80 เราไปดูกันดีกว่าว่าเจ้านี่เนี่ย ทิ้งระเบิดใส่ศัตรูแล้วเป็นยังไงนะครับ เราบินลงไปเลยฮะ เรา test ด้วยอย่างแรกนะฮะ ปืนกลทั่วไป GAU 22 นะ damage นัดละ350 360 นะฮะ ยิงทั้งหมดลำละ 7,920 รวมกัน 3 ลำทำได้เท่าไหร่เราไปดูกันฮะ ประมาณ 24,480 นะฮะ 3 ลำรวมกัน แล้วต่อมาเป็นจรวดไอริสไว้ต่อต้านอากาศยานลูกละ 2,500 ยิงทั้งหมด 3 ลูกก็ตก 7,500 นะฮะ แต่เราไม่ได้ทดสอบ หรือทดสอบไปเลยทีเดียว ทดสอบไปด้วยก็ได้มา โอเค ยิงไปครับ 3 ลูกยิงออกไป เบ๊ะ 6,300 นะ ขนาด missile ยังโดน nerf ไอ้บ้าเอ้ย จริงๆมันยิงก่อนอัปเดตมันยิงที่นัดละ 2,500 นะฮะ ถูก nerf เหลือนัดละ 2,100 อันนี้เราเปิดให้ real ๆเลย ก่อนอัปเดตจริงนะฮะ แล้วต่อมาเป็น RBS 15F ก่อนอัปเดตก่อนโดน nerf นะฮะ นัดลูกละ 8,000 ยิงออก 2 ลูก burst ละ 16,000 นะครับ มีทั้งหมด 4 ชุด reload 6 วิ ล็อกเป้า 1.5 ความเร็ว 427 เรายิงออกไปกันฮะว่าเวลาเล่นจริงออกจริงๆ damage เท่าไหร่ เฮ้ย จาก 8,000 เหลือลูกละ 5,000 <laughs> สงสัยมันจะโกงเกินก็เลยโดน nerf นะฮะทำให้ burst เหลือแค่ burst ละ 30,000 นะฮะ เป็นเล่นไป 30,000 จากปกติต้อง 48,000 นะฮะ เหลือ 30,000 หายไปเยอะนะฮะ ต่อมาครับ เป็นจรวด KEPD หัวน้ำเงินนะฮะ 350 burst ก่อนโดน nerf อยู่ที่ 38,000 ติดคีไม่ได้ระยะ 10 กิโล มีทั้งหมด 2 ชุด reload 15 วิ ล็อกเป้า 2.5 ความเร็วของมันแค่ 330 นะฮะ ดูว่ายิงไปณปัจจุบันเหลือ damage ลูกละเท่าไหร่ แล้วช้ามากเลยนะ ลูกละ 11,000 ครับ เช็ดเคจรวดหานี่โดน nerf เยอะจัดจากลูกละ 38,000 หรือข้อมันทำข้อมูลผิดวะ มันน่าจะทำข้อมูลผิดแน่เลยครับ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ อ่ะโอเคไม่เป็นไรฮะ ไปต่อครับ จรวดอีกหนึ่งอันครับ BK 90 damage ลูกละ 10,000 ระยะ 5 กิโลยิงได้ลำมาลูกนะฮะ reload 11 วิ ความแรงเท่าไหร่ไปดูกัน ล็อกเป้าแค่ 1.8 วิเองนะฮะ ยิงออกไป อุ้ยอันนี้ยังแรงอยู่ 52,000 นะฮะ 52,000 แล้วทำไมมันเหมือนมีแรงกระจายเลยวะไม่ธรรมดาและไป test ระเบิดกันฮะว่าระเบิดทำความแรงได้เท่าไหร่สำหรับ MK 84 ก่อนโดน nerf เนี่ยลูกละ 20,000 มี AOE ด้วยนะฮะแล้วติด critical ได้ก็เฟี้ยวอยู่อ่ะผมบอกเลยว่าเฟี้ยวนะจริงๆทิ้งครับ 44,000 44,000 ก็ไม่ด่อยนะ 44,000 อ่ะ 44,000 แต่จริงๆมันต้องได้ 60,000 ไม่ใช่เหรอวะขอลองทิ้งอีกรอบดิ 30,000 ว่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะลองทำ damage ทั้งหมดของเครื่องบินนี้นะฮะว่าทำไปเท่าไหร่ยิงปืนกลแค่1ชุดพอ เราจะไม่ยิง missile ต่อต้านอากาศยานนะฮะ เฮ้ย 374,713 นะถามว่าดอยไหมมันก็ไม่ดอยนะถ้าอย่างเงี้ยมันก็โหดอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะลองยิงจากระยะไกลดูถ้าเราเห็นเขาไกลๆเนี่ยชุดหนึ่งจะเท่าไหร่ มาลอง test กันครับเมื่อกี้ทำไป 374,713 แหมควันดำกันเลยทีเดียวโอเคเครื่องบินมันเห็นเราขนาดนี้เลยวะแต่เราไม่เห็นมาแล้วนะเสียงเครื่องบินเพราะมากเลยนะครับ ผมไม่แน่ใจเพื่อนๆได้ยินไหม เสียงเครื่องบินอย่างเพราะเฮ้ยลูกที่3ล็อกไกลไม่ได้นะเดี๋ยวเราจะเอาแบบ ล็อกรับใส่เลยนะ ยิงออกไปฮะ อุ้ย 201,000 มึงโหดเกินไปแล้วเบิร์ดนึงเนี่ยโหดเกินไปแล้วถ้าบิน2รอบทั้งชุดนี่เท่าไหร่วะเนี่ย อุ้ย 204,000 โหดมากนะกิฟเฟน โอเคสรุปข้อดีข้อเสียดีกว่าโอเคก็ได้เห็นประสิทธิภาพของเจ้ากิฟเฟนไปแล้วละฮะแจ๊ส39กิฟเฟน BP ของเดือนเมษายนบอกเลยว่าลำนี้คล่องตัวมากนะครับระยะการยิงก็ปานกลางนะยิงได้ระดับปานกลางเพราะฉะนั้นแล้วเพื่อนๆถ้าใครชอบเครื่องบินลำนี้ก็เตรียมตังค์ได้เลย569 บาทนะฮะความคล่องตัวเป็นเลิศอาวุธเยี่ยมถ้าไม่โดน nerf เพิ่มเติมนะฮะจากที่ผมเล่าไปก็คือผมเล่า status ปกติหน้าเว็บนะฮะเทียบกับอาวุธที่ใช้จริง รู้สึกมันโดน nerf ไปเยอะเลยนะครับไม่รู้สาเหตุเพราะอะไรอาจจะโกงเกินไปหรือเปล่าแต่บินรอบนึงให้ตีได้เลยฮะว่าบินอยู่ประมาณ 200,000 นะฮะทำให้เรือต่างๆเนี่ยที่มีเลือดเหลือประมาณ 270,000 300,000 400,000 เนี่ยเป็นอันตรายมากเลยถ้ากิฟเฟนบินมาแค่ฝูงเดียวนะฮะถ้าเจอ ACV ด้วยตายบินควบกับ bomber นะครับข้อดีของมันก็คือเลี้ยวง่ายมากนะครับอาวุธแรงข้อเสียของมันก็คืออาวุธน้อยไปหน่อยนะฮะก็คือปล่อย2ชุดก็คือต้องกลับบ้านแล้วนะครับ โอเคใครชอบคลิปนี้ผมก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe นะฮะ แล้วก็ฝากกดสมัครบริจาคด้วยนะครับ เพื่อสนับสนุนบอลนะฮะ เพิ่มเติมอีกหนึ่งอย่างนะครับ เพื่อสำหรับเพื่อนๆนะฮะ เจ้านี่นะฮะ ข้อเสียอย่างหนึ่ง missile ของมันเป็น missile ขับไล่เนี่ย อยู่ลำดับที่2นะฮะ อย่ากดผิดไม่งั้นชีวิตคุณจะเปลี่ยนฮะ ไปแล้วฮะ บ๊ายบายครับเพื่อนๆ โชคดีเจอปืน